เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันดั่งเนื้อดินปลื้มสามเณรค่ะ
ดิฉันประเทืองธรรมหานชัยค่ะ พี่จอมคะวันนี้เรารายงานข่าวจากที่ไหนคะพี่
ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะรายงานข่าวนะ ชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ค่ายแฟนพันธุ์แท้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ เราไปติดตามชมภาพข่าวกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
จากการจัดค่ายสุขภาพแฟนพันธุ์แท้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ณ ชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 เมษายน 2555 ในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมรวม 225 คน เป็นชาย 61 คน หญิง 164 คน ไม่นับรวมจิตอาสาทั่วประเทศอีกประมาณ 50 คน ซึ่งในการอบรมครั้งนี้มีภิกษุณีจากหมู่บ้านพลัมเดินทางมาร่วมอบรมด้วย คุณสมบัติของผู้เข้ารับการอบรมคือ ต้องผ่านค่ายสุขภาพ 5 วัน หรือ 7 วันมาก่อน วัตถุประสงค์ของการจัดค่ายในครั้งนี้ เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพ และเชิญชวนทุกท่านมาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสำหรับตารางกิจกรรมในแต่ละวันจะเริ่มตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกา โดยเสียงปลุกเสียงปลง สวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็ต่อด้วยการบริหารโยคะกดจุดลมปราณ เดินเร็ว จากนั้นจะมีการลงฐานงานบำเพ็ญบุญเช่น ฐานกสิกรรม ฐานครัว ฐานขยะ และฐานคลอโรฟิล หลังจากนั้นจะเป็นการฟังบรรยายจากคุณหมอเขียว อาจารย์ใจเพชรกล้าจน เวลา 11:30 น.โดยประมาณ รับประทานอาหาร เมนูเด็ดสำหรับค่ายนี้ก็คือ การกินข้าวกับเกลือ อาหารไม่ปรุงแต่งและฝึกทานหนึ่งมื้อ ได้รับเสียงโหวตจากชาวค่ายให้เป็นมติเอกฉันท์ กิจกรรมภาคบ่ายเริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา เป็นรายการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ต่อด้วยการบรรยายจากคุณหมอเขียวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเตรียมตัวเรียนพุทโธแพคติกจากคุณหมอเขียวเวลา 18:30 น.โดยประมาณ กิจกรรมค่ายทุกอย่างจะสิ้นสุดลงที่เวลา 21 นาฬิกาของแต่ละวันค่ะ
ในวันที่ 19 เมษายน 2555 เป็นวันประชุมประจำปี เครือข่ายแพทย์วิถีธรรมทั่วประเทศ ในครั้งนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูง จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์มาเป็นประธานในที่ประชุม เวลา 8 นาฬิกาโดยประมาณ พ่อครูพร้อมด้วยสมณะติดตามอีก 4 รูป ได้เดินทางมาถึงชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อรับบิณฑบาตจากชาวชุมชนและผู้ร่วมเข้าค่าย เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา45 นาทีพ่อครูได้ให้โอวาท
เพราะที่นี่คราวนี้เป็นคราวที่เปิดเป็นเรื่องเป็นราว มีทั้งมหายานมีทั้งลัทธิที่ต่างกันในฆราวาสไทยเรานี่แหละ อาตมาที่ขยายความไปแล้วลัทธิคือแค่ไหน มีทั้งทิฏฐิ ที่ต่างกัน อยู่ในนี้ เพราะเราต้องมาปรับกันสักก่อน มาปรับความเข้าใจคือทิฏฐินี่แหละ ความเข้าใจความเห็นความรู้ ปรับกันให้เข้าใจว่า เรามานี่เราเอาแกนของสุขภาพ เป็นหลัก เราจะมาปฏิบัติเพื่อสุขภาพของเราเป็นหลัก แต่เราทิ้งธรรมะไม่ได้ตอนนี้นี่แม้คณะบริหารเขาจะขจัดออก หมอเขียวทำอันนี้ขึ้นมาเถอะ ถ้าคณะแพทยศาสตร์รับรองเข้าไป มันก็จะไปอยู่ในคณะแพทย์ เมื่อได้เป็นคณะแพทย์คุณก็ทำไปสิ ดีไม่ดีคุณก็จะได้รับเป็นอาจารย์คณะแพทย์ได้คุณจบปริญญาเอกจบอะไรคุณก็จะเป็นคณะเป็น อะไรเข้าไป
ท่านเน้นในเรื่องการศึกษาที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ซึ่งพ่อครูถือว่าเป็นการศึกษาที่แท้จริง ช่วงสุดท้ายของการให้โอวาท พ่อครูเปิดโอกาสให้ลูกๆถามคำถามในการปฏิบัติธรรม มีผู้สนใจถามคำถามมากมาย เช่น ภิกษุณีจากหมู่บ้านพรำถามพ่อครูว่า หลวงพ่อมาบวชเพราะอะไร พ่อครูตอบว่าที่มาบวชเพราะท่านบรรลุธรรม และอีกคำถามหนึ่งถามว่าพ่อครูรักและเมตตาหมอเขียวไหม พ่อครูตอบว่าพ่อรักลูกทุกคน เพราะพ่อมีลูกหลายคน ไม่ลำเอียงเพราะรักหรือชัง และคำถามสุดท้ายจากลูกถามพ่อว่าฆราวาสสามารถบรรลุธรรมได้ไหม พ่อครูตอบว่าฆราวาสสามารถบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ได้ แต่ทำได้ยากกว่าในรูปของนักบวช ทุกคำถามได้รับคำตอบที่โดนใจ มีรอยยิ้มและเสียงปรบมือตอบรับเป็นระยะระยะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง ลูกๆชาวค่ายพร้อมใจกันเรียกงานในวันนี้ว่างานเอื้อไออุ่น และลูกทุกคนได้รับไออุ่นจากพ่อจริงๆ เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ พ่อครูพร้อมด้วยสมณะผู้ติดตาม เดินทางกลับราชธานีอโศก
เป็นยังไงบ้างคะน้องตี้หลังจากชมภาพข่าวไปแล้ว
ค่ะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆค่ะพี่จอม
ค่ะจากบรรยากาศเอื้อไออุ่นนี้นะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าไออุ่นนี้จะเผื่อแผ่ไปยังท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะค่ะสำหรับเราสองคนวันนี้ก็คงจะต้องขอจบการรายงานข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันโอกาสหน้าค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ